แจ่วหวานๆเนาะพี่น้อง อืม กรึบกรึบดีอยู่พี่น้อง อืม สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอานาบาวผู้แสวผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้หนุ่มสกลคนโก้ครับผมมาพี่น้องพาพี่พาน้องมากินไอ้นี่ครับผมมื้อนี้ พาพี่พาน้องมากินหมึกทาโกพี่น้องตัวใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆพี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งพี่น้องเลย เบิ้งพี่น้อง ปาดใหญ่คักใหญ่แน่แม่พี่น้องเอ้ยเบิ้งครับ ใหญ่ๆเลยครับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆน้ำผมครับผมพี่น้องเอ้ยตัวนี้ โลห้าขีดพี่น้องเอ้ยตัวนี้ โลห้าขีดพี่น้อง ปาดใหญ่คักใหญ่เนี่ยจัดให้พี่ให้น้องเบิ้งครับผมสำหรับหนุ่มสกลแล้วบ่มีปัญหาครับผมจัดให้พี่น้องได้เบิ้งครับผม หมึกตัวนี้ครับผม ขออนุญาตด้วยพี่น้อง โลห้าขีดพี่น้องปลาหมึกตัวนี้ ราคานี่ปาดพี่น้องเอ้ย ผมไม่อยากเว้าถึงเลยล่ะครับ เอาซี่ซะ อีกอีกสามสิบบาทพี่น้องพันหา อีกสามสิบบาทหอดพันหาครับปลาหมึกตัวนี้ครับพี่น้องครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับผมจัดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หนวด ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ใส่ใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ พี่ให้น้องเลยเบิ่งน้ำครับมีแจ่วกับแจ่วเป็นแจ่วซีฟู้ด ครับผม แจ่วซีฟู้ดสูตรหนุ่มสกลครับผม อันนี้แบบหวาน นี่แบบเปรี้ยวครับผมตำแบบสองสูตรพี่น้องผักกะสิมีโหระพาครับผมบักแตง แตงแล้วก็มี ไอ้ผักกวางตุ้งพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆน้ำกันครับผม ใส่ ก่อนเลยแหละพี่น้องคำใหญ่ๆครับผม อืม อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆของเราครับพี่น้อง ขาดบ่อยครับผม อืมมันกรอบไหมพี่น้อง มันบ่อน มันบ่เหนียวครับ กรอบพี่ เนื้อก็สิ หวานๆครับผม อืม รสชาติใช้ได้เลยครับพี่น้องครับ ราคาแพงบักคักเลยพี่น้องเอ้ย ขันเจ้าว่าแซ่บนะครับ พี่น้องว่ามาแซ่บผมก็เลยจัดเลยครับ เบิ้งครับพี่น้อง หนวดใหญ่ๆครับ พี่น้องเบิ้งหนวดไหม ปาดเบิ้งโตมันพี่น้อง ใหญ่กว่าปลาคออยู่น้ำน้ำสาผมอีกไหม บอกซื้อซาพี่น้องเลย คุยพี่น้องคุย อืม อืม แซ่บคักครับพี่น้อง อืม พี่น้องว่าผมจะกินเบิร์ดบ่เหรอ พี่น้องว่า จะเบิร์ดบ่นี่ตัวนี้ โลห้าขีดพี่น้องเกือบสองโลครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกตัวนี้ตัวเดียวพี่น้อง จัดให้พี่น้องเบิ้งคือเก่าครับ อืม เด้อครับแซ่บๆน้ำผมครับผม แซ่บๆน้ำกันเด้อครับพี่น้อง พี่น้องได้ยังกินเนาะครับมื้อนี้ แซ่บน้ำนุ่มสกลเด้อครับ กินเต้นหนวดนี่ครับพอแห้งพี่น้องเอ้ย เบิ้งพี่น้องแจ่วอะไร อืม ซื้อมาจากห้างแมคโครพี่น้อง ตัวใหญ่ๆครับ ใส่หน่อยก็มีพี่น้อง ดาวหนุ่มสกลมักตัวใหญ่ๆนะครับเลยจัดใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งเลยครับ อืม ครับพี่น้องเลย ป๊าดพี่น้องเลย ไงคักในแน่เว้ย เกิดมาผมก็แต่เคยกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยปลาหมึกใหญ่ปะเนี่ย อืม น้องเอ้ย เนื้อมันจะหวานหวานครับพี่น้อง มันหวาน บอกเค็ม อันนี้ผมก็ เบิ่งในเน็ตมานะ เขาจะว่ามันเป็นปลาหมึกมาจาก ฮอกไกโดพี่น้องมาจากญี่ปุ่นครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแท้หรืออีหลีนะครับเนาะ พี่น้องรู้จักกับคอมเมนต์บอกผมไม่ได้ครับ ไม่เขาตัวบอก ผมก็ได้ นุ่มสกลกับบุรูแล้วครับ สื่อย่างเดียว พี่น้องเอ้ย ใส่หนวดยังไงเบิ้งพี่น้อง หนวดจักโอ้ไงพี่น้องเลย เกือบซ้ำแขนผมหลัก หนวดมันนะซื้อพี่น้อง ไงปากคออันอยู่ในน้ำสาผมอีกไหมพี่น้องเอ้ย เบิ้งครับ ตุ๋ยคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนุ่มๆสกลครับผม ตัวใหญ่ๆพี่น้อง อ้วนๆเลยครับ อืม อืม หวานขนาดพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้องเลย อืม พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่กระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย ลองแจ่วหวานๆเนาะพี่น้อง อืม กรึบกรึบดีอยู่พี่น้อง อืม สุดยอดเลยครับ อืม อธิบายบ่ถูกพี่น้องแซ่บครับต่างจากปลาหมึกทั่วไปครับ พี่น้องลองไปลองนะครับ เอาบ่เชื่อผมอ่ะ ลองมึงได้ครับพี่น้องครับ อืมอยากให้พี่น้องได้กินน้ำเด้ครับ เนื้อนี่มันอ่อนครับนุ่ม เบิ่งโตไหมพี่น้อง ตัวบักไง อืม เจ้าก็จ่วยดีพี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่พี่น้องเลย โอ้เผ็ดคักพี่น้องบาดเนี่ย แม่งเผ็ดแม่งแซ่บครับพี่น้อง อืม เด้อครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน ว้าถึงเผ็ดถึงแซ่บพี่น้องเอ้ยผมก็ได้ มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำผมครับ อืม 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 ป๊าด อิ่มครับพี่น้องครับ กินบ่เบิดครับพี่น้องเบิ้งผมกินเบิดจักหนวดนี่หนึ่งสองสามสี่ กินเบิดหาสี่หนวดพี่น้อง สี่หนวดเครื่องพี่น้องเบิ้งมันเหลือ โอ้ป๊าด กินเบิดฮอดหาขีดบ่เนาะนี่พี่น้องครับ ไม่หยังพี่น้องครับสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังคือเก่าครับผมสำหรับหนุ่มสกลครับผมขอฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วมากก็กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ กดติดตามให้หนุ่มสกลในเด้อครับกดกระดิ่งน้ำครับเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมหนุ่มสกลคนโก้ครับผมพี่น้องครับ ช่วงนี้กะ โรคระบาดมันหลายเนาะพี่น้องพี่น้องก็รักษาสุขภาพเนาะครับเนาะเอาการกระทำใดเนาะครับพี่น้อง การกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกล บ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะครับเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องผู้เพื่อนติดตาม เนาะครับเนาะผู้ใดว่าท่านติดตามก็กดเบิ่งคลิปก็กดติดตามให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะเอ้ามื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม